Hello สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะพาไปบุกเต็นท์น้องต้นน้ำค่ะเห็นแล้วค่ะ
เก้านั่นล่ะ
ก็บ่ได้ล้มนะแดง ละสองสามนะ
ผู้ใหญ่เอาเพราะอะไรได้บอสบอกว่าหน้าหน้าต้องแน่น
สวัสดีค่ะ ใครนะ
บอสบอกว่าห้ามหน้าหยือแล้วตอนนี้หยือแล้ว
ไหนดูหน่อย
ปกติก็แน่นไม่ใช่เหรอ หน้าน่ะ
อะไรเนี่ย
หน้า ไม่แต่งก็แน่น
ไม่แต่งกันแน่
อืม
ไปเอาวิกเอาหางพี่ไปใส่ไหม
ได้
ส้นสูงมีสองคู่เลือก
ได้
<laughs>
นี่ได้นะนี่สี่สิบ
ได้
ใส่ให้ดูหน่อย
ว้าย <laughs>
ต้นน้ำหนักเท่าไหร่
ต้นน้ำอยู่ไหน ต้นน้ำ
ห้าสิบสามครับ
เอาลูกข่อยก็เซ็กซี่แท้
เอาอย่าง
เขาไปเอาสารมานำกล่องก็ยอนอยู่หลานเขา
เนี่ย
เออเดี๋ยวโอนเงินให้
จอนนี่ลำเพลิน
ไม่เป็นไร
โอ้ย
Official
ก็จ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนติดตามเท่าไหร่แท้
เออ
เออว่าเป็นยัง
แปดพันนี่แหละไม่เยอะหรอก
แล้วเป็น
อุ้ยเร็วอยู่นะ
ไม่เร็วหรอกแม
จักซับ่แล้ว
โอ้ยก็นี่แหละเท่านี้แหละเราเต้นด้วยไง
แปดพัน
สุดยอด
เดือนกว่าๆให้ช่องหลักลงก่อนค่ะ
สรุปยูทูบเบอร์มันนี่ประซุ่มมาอย่างไรมันนี่ โอเค ช่องหลักลงทันไหม
ซึ่งเป็น
เราเราต้องลงหลัง
หน้าเวทีลงเร็วกว่าช่องหลักนะที่ไม่ใช่ของเรานะ
ใช่ เราต้องให้ช่องหลักลงก่อนแล้วเราค่อยลงเก้าโมงเช้าที่ถ่ายหน้าเวทีนะ เฉพาะหน้าเวทีเท่านั้น มึงช่องหลักกันได้พี่น้องค่ะ
ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าโหลดข้ามวันอยู่แล้ว
เพราะว่ากดจะโหลดได้
งงอยู่
เล่นจะก้อนเลยย่า
อ๋อมันกระหอนตัว
เออ เต้นเนี่ยคือเอาเท่
ไม่ไปเต็ดลงมาบอก
ให้ไปเต้นน้ำบ่อาบก็เลยเอา
เป็นอย่างไรนี่
เอาไปไปเต้นอีหยังคือเวทเขาจะเต้นนี่เท่สันดี
เออบรรยากาศดีนะวันนี้มีทะเลสาบ
ขับรถมาเห็นแต่ไม่ปอบนางสวยก็จับอยู่ที่ยังไปเนี่ย
ทะเล ทะเลสาบยังเมเป็นทะเลทะเลน้ำหนอง
ไปกินน้ำกันเบิร์ดเนี่ยรถเวียวพี่เผา
ตอนแรกว่าสิจอดแล้วมันมันบ่มีหม่องจอดรถก็เลย
เมื่อยเออ
ไปเลย
ว่าจะไม่กินน่ะ
ก๋วยจับนะ
ไม่อัน
ไปไปเต้นเรา
มื้อนี้แบบเมื่อย
เพียพี่น้อง ไปนอนใส่มื่อนี้
นอนในสังขะห่างจากงานสิบเอ็ดโล
หรอ
พอดีอัน ไปซื้อกระจกให้แดนเซอร์ ไปซื้อรองพื้นซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขา
อืม ซื้ออูมากับว่ามีเชือกให้เขา
อูบ่มีเสือกเด้อซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
นั่งไหนนะโอ้นู่นทางฝั่งนู้นหรอ
ใครฝากซื้อหยังก็ไปซื้อให้เขาแต่เจ้าของบ่ได้นอนบัดนี้
ก็ดีแท้ โอ้ยขนาดซื้อแก้วน้ำมาให้หน่อยนะแก้วน้ำร้อนประมาณเนี้ย
แก้วเยติเหรอ หรือว่าแก้วเก็บความร้อน
เซรามิกก็ได้ ใช่ไหมได้ไหมเออ ไม่เอาเก็บความร้อนเอาแก้วปกติแก้วปกติแก้วเซรามิกเล็กๆนี่แหละมากินกาแฟกินอะไรประมาณเนี้ยแบบแบ๊วๆไม่เอาเอาราคาแบบน่าน่ารักน่ารัก
อย่าลืมว่าเลย มื้อนี้ไปย่างอ้อมศรีสะเกษไปศรีสะเกษก่อนไปซักผ้าวันนี้
อ๋อ
ใครอยู่อันเขามีคนพาให้แหมโอ้ยเฮ็ดดีดี
เออ
ก็เลย
นั่งใส่นี่
รีบเขาไปก่อน
โอ้ย <laughs> พี่น้องค่ะพวกนั้นก็หนาหมูไผเลยผู้กลางเต้นให้นะ
ปกติพี่โมแต่ว่าแกลากลับบ้านก็เลยให้อันยูกิ กินเหมือนกันเลย
เออกิน
ครับพี่น้องต้องไปเด่นบ้านตะมุ่ง
ไปได้
ไปเอา
มาพี่น้องก็มาเห็นให้กำลังใจแรงใจ
ผ่า
อาวันตามงก็ได้ไป
ผาออมติดมาใหม่
พี่น้องผู้ใดมาจากพระ
อะไรนะ
ขาออมเตียน
แก้วแน่รับปีไก่ไปวันฝนตกครับ
เออพระ
แต่
มันน่ะ
แก้ว
ว่านักหนัก
เป็นผ่าเหมือนผ่า
เออ
บ้านตามม
หลังคาเต็นท์นะ
โอ
ครับ
อ่าพี่น้องวัดสังขา
้
แต่งหน้าสวยนะวันนี้
ที่บอ อำเภอสังขา
ฟ้าวเฮงจะมาแต่งหน้าสวยอีหยังแต่งฟ้าวบักคัก
ฝากเข้าไปหาอำเภอสังขาในเด้อ
พี่น้องอยุหันเดเย่
เออบอจ้างในบอรับหาเบิ่งตะบันอื่นหลาย
ตั้งแต่กับบ่ทันอยู่ เกือบบ่ท่ารีบ
ภาพใจง่ายใจสปอร์ตงานฟรีอ้อม
นี่
เล็งค่ะรีบเล็งยิ่ง
สังกะสีไว้กัน
โอ้ยเพิ่นออมซื้อ
กว่าค่ะวันนี้นะ
กันล่มกันล่ม
ไกลบอจากงาน
เพิ่นออมซื้อ
ก็ไม่ไกลนะ
เออ
กันโลกกันซุ่มขากันมูนันละ
ประมาณร้อยกว่าโลมั้ง
ร้อยกว่า
บ่ขากันพี่น้องทางสุรินทร์นี่พัฒนาแล้ว
ใช่ร้อยกว่าโล
บ่ขาตัวก็จะดึงระเบิดเลย
ผางสิมันบ่เย็นนั่นพาพี่นั่นเย็นอุ่นอุ่นบักคักไปเต้นเย็นอุ่น
บอกเขาเจ้ามารยาทดีขึ้นอย่างนี้ตัว
มารยาทดีตัวป้า
สีชมพูเหรอ
แมน
งาน
เด้
อุ่นบักคัก
ใหญ่ตัวพร
เอางานใหญ่จังอ่ะ
สอสอกับมา
โอ้สวัสดีครับท่านสส
ผ่าหลังคาเต็นท์เลย
ท่าน
ครับ
ล่าสุดฮ้อนบ่นี่เปิดพัดลมนี่
สังกะสีนั่น
ฮอน
ข้าคอยบัวลงไปตัวทีตัวแดนนอกจากก็ดี
เต้นลงมาเหรอฮอน
เมื่อนี้เพิ่นเป็นบุญนี่ยังก่อน
มื้อนี้มีเหงื่อเด้
เอามื่อนี้บุญกฐินบุญใหญ่
ซื้อบ่มีเหงื่อเด้เหมือนมันจะร้อน
กฐิน
จะพา
แต่ทางเจ้าภาพเพิ่
ขึ้น
ไข่อันล่ะมันอากาศมันเปลี่ยนแปลง
นฮ่องกงโลจิสติกนี่เป็นผู้จ้างเห็นมา
เพิ่นเป็นผู้จ้างมาให้พี่น้องเบิ้ง
เห็นเขาบอกว่าอากาศจะร้อนขึ้นประมาณสักสองสาม
แมน
เพราะ
องศาเลยนะ
มาห่วงงานบุญ
ฉะนั้น
อีกแล้วติ
กฐินพี่น้องคนน้อยนี่ล่ะ
เพิ่นเข้าบ้านนี่เพิ่นก็มีการปักดอกไม้ผู้ละยี่ เพิ่นเก่าเข้าบ้านมันละผู้ใดบ่ทันได้ทานยกมือ
ไปซื้ออู้ให้เขาเป็นอย่างแกบ่มีสาย บ่มีเสียกมีหยังให้เขา
บ่มีครับ
ทานเด้อ
บ่มี
หมดทุกคนแล้ว
บ่ทานก็ตบ
ฮะ
ปูบ่มีเสีย
เด้
ปูมันขายมันมันเป็นจังซั่นแล้วไป
อย่านักเลงปานนั้นนั่งลงนั่งลง
ก็บ่
เออ
ซื้อเสือกแยแยกมา
ซื้อเสีย
โอ้ยเงินไป
อีก
ก็บ่ซื้อเสียกลามง่อยให้เขานำเนาะ
หาร้อยนี่ก็ได้พยายามเก็บรักษาไว้ได้บ่บู
ไปว่าตั้งแต่ซื้ออัน
นี่เสียเป็นอย่าง
เสือกมันมีตั้งแต่อู
เอาไปทุ่มผู้ชาย
บอกเขาย่างไปย่างไปไทยบะย่างไปน้ำในหมู่บ้านได้จ้าไปซื้อเสียก
ที่นี่สาวน้อยพัฒนาใหม่
แต่ว่า
ก็พัฒนา
ลามก็มีเด้อไปเลย
วัน
อีกแล้ว
ผ่าบักหนาเลยนั่นหนาเฮียง
ที่วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาที่เปิดอีกวงที่สอง
ยังไม่ดูเลยเป็นแบบไหนอ่ะโอ้
เปิดพระ
ที่เปิดในวงที่
ไปซื้อมาให้เขา
โอ้
สอง
พอดีว่าบ่ได้ซื้อ
เปิดดูผ่า
เพื่อ
ให้เขา
แม่
รับรอง
แล้ว
แม่น่ะเย็บ
ครับเจ้าภาพนะครับเพราะวงใหญ่จากปี
โอ้
แม่
เย็บผ้ากันสาดผ้า
ปีสองปีงานเต็มเบิด
เก็บ
นี่แล้ว
เออ
เปิด
แล้วเย็บ
เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดขึ้นมาบ่ต่างกันครับระบบไฟแสงสีเสียงเครื่องเสียงทุกอย่าง
ก็เลยแวะไปเอาอยู่เฮือน
หนาว
เหมือนกันหมด
เป็นคณะสาวน้อยลำเพินโซ่
แมนครับผม
แต่ว่าคณะสาวน้อยเพชรบันแพงนี่ว่าหันสาวน้อยลำเพลินไอ้ลำโพง
กินข้าวกันหรือยังวันนี้ร้านค้าเยอะมาก
บอกมาลองแต่ละจีละหาว่ามันเตะมาเถอะ
ไปกินผัดกะเพรา
ร้านค้า
ก่อไฟ
ร้านค้าหลายแห้งมันนี่
นักร้องท่านดังเวอร์ชันอยู่ได้เลย
ผ้าหลังคาเต็นท์เลยนี่
โซ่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 
เห็นว่าแต่ละเพลงออกมาลองสามคนสี่คนเหมือนว่ากันลองคนละเพลงจากนี้มันขึ้นสอดแจ้งไม่ได้รับหรอกเพราะว่า
อันสองคูณสามนั่นผืนละร้อยแปดสิบบาท ถ้าเย็บเรียบร้อยไปแล้วดิ
ควร ควรมันลดลงกรุงเทพ
ผ้าเต้นบ่นี่
แม่น
ยังยังอีกอยู่นะเพราะนั่นคือว่าเหมือนจะได้
ภาพขอภาพอีหยังเรียบร้อย
เอามาเบิ่งดู
เอาบังลาผู้
ไปแล้ว
เลิศได้ล่ะ
มาได้มาแม่ลามาสมัครว่าเขาแรกมามาลูกมา
มันหนาดิ
นั่น
เร็ว
ฝนตกก็บ่
มาเถอะ ว่าท่านไปหาร้อยดิ
ออกมากระซ้ำนานล่ะแล้วกระทาขึ้น แต่ปกติอาจจะแบบ นั่งเศร้าเมื่อยย้อนว่า
เอาเป็นช่วงนั้นเขาเมียเนาะช่วงนี้
เขาเป่าแต่ว่ามือนี้บ่ได้เป่าแห้ง
ฟ้าวเฮงเอาประชุมแล้วอันวะเกือบมันใส่ชุดไม่ทัน
หนูน่ะไม่ได้เดินไปเลยค่าแต่งหน้า แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าอ่าห้ามลงก่อนแค่นั้นแหละ
นี่ละ คอยฟังดนตรีมันหน่อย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 
บอสพูดในกลุ่มแล้ว
ละอันมาตัวข้านี่มีน้ำเสือมาขุนแผ
เสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องอยู่ข้างห้านอยู่ข้างลำโพงเลยค่ะ
น นี่ก็ชื่อของมันที่แหลกอยู่
<laughs> อาจจะได้ยินเนบ่ได้ยินเนขออภัยณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาเมียก็มี สู่
ไปนอนไหนแล้ววันนี้
พ่อแม่เอ้ย
นอนมันมีทั้งในศาลาไงเห็นไหม
กูสินำ
ตอนเดินไป
ให้เพลงนั้น
เอาอันนี้เป็นวัดเหรอ
ห้องน้ำไง
เพราะคุณ
ไม่ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนศาลาข้างอะไรอะไรไม่เละไม่รู้อ่ะมันมีพัดลมด้วย
สัมมาสุขแท้มือนี้สิว่าเจ้า สิบ่ยังเอ
ก็พัดลมกัน วันนี้ก็ร้อนอยู่นะตอนกลางวัน
อ เอ้ยอยากได้เงินหาร้อยแน่
อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยมาเมื่อก่อนหนาวมื้อนี้ร้อนล่ะล่าสุด
เพิ่นสิให้เราบอกปอบนี่
ที่ให้ดอก
ร่างกายปรับสภาพ
ก็ได้
ว่ามันผิดที่กันบ่เลย
บ่ทันดอก
แม่น
ว่าเป็นน้อง
เหมือนมื้อเช้านี่หนาว
ข้าพเจ้าเองมีนามแล้วว่าคุณแผน
มันขึ้นรถบัสกับแอร์เนาะมันลงมาฮ้อนล่ะ
ร้อนล่ะ
เดี๋ยวนี้สิบบ้าน
ตายคน
ตายครับพี่น้อง
สร้างห้าบ้านลือ พุ่นพุ่นพุ่น เขาว่าอีวันทองไปมีสุข
เออน้ำหาวันทอง
วันนี้ไม่มีอะไรมาก สิอัดคลิปอัน
แบว
ต้อง
สิไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์เน็ตช้า
เป็นเมียบักคุณแผน
วันนี้เน็ตช้าเหรอ
ในที่สุด
ทายไปก่อน
เน็ตใช้ไม่ได้
มันก็มาอีอ๋อกันอยู่นี่นี่เอง
นั่นบอก
ไปซื้อแล้วบ่
อีวันทอง
มันสิน้ำขาเมีย
เดี๋ยวนี้กูจะเอากันไว้ไหมกูเจ็บใจปานฟ้าผ่า
ได้อะไรกินวันนี้ ได้ยังกินมื้อนี้
ต้มไก่ครัว ตามสั่งเยอะมากข้างหน้าน่ะก๋วยเตี๋ยวก็เยอะ ร้านกับข้าวร้านแปดมื้อนี้
โอ้ยไหวหอดากบ่นี่
มาแล้ว เรา ได้ตัวดีแล้ว
อะนอนนอนนอนพักผ่อน
ไหลได้ป่ะนี่
เอาหากินน้ำดากอีกทีนึง
กับพี่น้องค่ะกสิปล่อยให้น้องพักผ่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะค
ได้ตัวไหนแล้วบ่
ได้ศูนย์แล้ว
ะ ฝากกดไลค์กดแชร์จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
พี่ออกม้วนจริงๆอยู่
พี่น้องค่ะ
มันก็เป็นศูนย์บักปอบ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะให้น้องพักผ่อนด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ใครอยู่บนลูกกู
บ๊ายบาย
แต่งตัวบอ
คือมีใครอ่ะ
แต่งตัวก่อน
ห่วย บ่มีกับไข่เบิ่งตัว
ชุดรีไซเคิล
โอ้ยมันเป็นปูนไม่ได้ว่าหันไหมมันปูนไหม
<laughs> ชุดไฟสิบริจะขึ้นเอียง
โอ้ท่อระบายน้ำเสียกูอีวันทอง
พักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะไม่ยังหรอกค่ะ
มึงนี่เป็นคนจิตใจสัวสาผัวมึงมีอยู่แล้ว ฟังกูด้วย ฟังกูด้วยจะมาวันทองกระดากแมงอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เมียเจ้าภาพนี่แหม่โอ้เมียเจ้าภาพนี่เจเวอร์โลจิสติก
นี่แหละครับพี่น้องค่ะบรรยากาศหลังหานช่วงพักผ่อนคนกสิ ทุกคนก็จะพักผ่อนนะคะ
โอ้ ย
บ่ค่อยออกไปบ่ค่อยออกมาสุงสิงกันปานใดพี่น้องค่ะ
หน้าตากับซื้อมันผสมกันแล้ว เอาวางเขาหรือว่าหนาแหล่มันปีใกล้โตเอง
มิดจัดค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามตอนนี้ลำเพื่อน Official อีกรอบหนึ่งนะคะน้องคัน
โอ้ยปีไก่มันจะมันกระสุนปีซิวหาโอ้ขายเพราะขนาดนี้โอ้ยมันอยู่อยู่ห่าง มาดูถูกเจเวอร์โลจิสติก
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาอะไร